ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหาตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขและคืนความสุขให้กับประชาชนจังหวัดลำพูนเคลื่อนที่พร้อมกับนำหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนออกให้บริการแก่ประชาชนในเชิงรุกค่ะ ที่โรงเรียนแพะยันดอยแช่หมู่ที่ 2 ตำบลทากาศ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน นายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดลำพูนเคลื่อนที่ จากนโยบายสำคัญประการหนึ่งของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย นั่นก็คือการปรับปรุงระบบบริการประชาชนให้เป็นเชิงรุกทั้งรูปแบบการให้บริการครบวงจรที่ครอบคลุมหลากหลาย และการให้บริการถึงตัวบุคคลค่ะ เพื่อเป็นการตอบสนองต่อนโยบายดังกล่าว จังหวัดลำพูนจึงได้จัดให้มีการบูรณาการการกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะคะ ในการออกหน่วยให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกล พร้อมทั้งเป็นการรับฟังปัญหาความต้องการที่แท้จริงของประชาชนค่ะ
ในกิจกรรมนะครับคุณผู้ชมมีการมอบถุงยางชีพเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรประชาชนผู้สูงอายุในพื้นที่พร้อมออกหน่วยของส่วนราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชน มีอะไรกันบ้างครับก็มีการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพให้คำแนะนำตลอดจนประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ประชาชนนะครับเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 การรับฟังปัญหาการร้องทุกข์จากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดการให้บริการต่อภาษีรถจากสำนักงานขนส่งจังหวัดลำพูนการออกหน่วยของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการประปาเพื่อลดภาระการเดินทางนะครับไปชำระค่าน้ำค่าไฟการให้คำปรึกษาเกษตรกรการแจกเมล็ดพันธุ์พืชผักต้นไม้จากสำนักงานเกษตรจังหวัดลำพูนเป็นต้นครับ